กราบสวัสดีทุกๆท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันพิเศษค่ะท่านผู้ชม อาจารย์เบยิปซีคลายใจได้นำไพ่ชุด ไพ่พรหมยาน เจ้าของลิขสิทธิ์ก็คือท่านอาจารย์พรหมยาน รัตนญาณพิโมกข์ค่ะ นำมาเสนอนะคะ ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีธนู ประจำเดือนสิงหาคมนะคะพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เรามาเริ่มรายการกันเลยนะคะท่านผู้ชม โอมอคีพาหุบุพังสการะวันทนังครูบาจาริยังอาจาริยเทวา มุนีฤาษีสิทธาปิตมตาอรูคเยนะ สุเขนะจะชมามิหัง สาธุสาธุ สาธุ เป็นศิษย์มีครูนะคะ ดังนั้นเวลาที่นำวิชาของครูบาอาจารย์มาใช้เนี่ย ก็จะต้องคอยระลึกถึงคุณของครูบาอาจารย์ค่ะ เดี๋ยวไปยิปซีคลายใจขออนุญาตนะคะ ตัดไพ่ครึ่งหนึ่งแล้วก็จะเลือกไพ่ออกมาจำนวนทั้งสิ้นนะคะ สิบใบ ส่วนไพ่สองใบนี้นะคะ ที่อาจารย์บียิปซีคลายใจแยกออกมาเป็นไพ่ครูนะคะ จะไม่นำมาใช้ในการพยากรณ์ค่ะ เดี๋ยวไปยิปซีคลายใจขออนุญาตเลือกไพ่ออกมานะคะ แทนตัวท่านที่เกิดราศีธนู จำนวนทั้งสิ้นเนี่ยสิบใบค่ะ โหไพ่ของท่านอาจารย์พรหมยานนี้นะคะ มีความแม่นยำชัดเจนเนี่ยมากเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวพี่ขอเช็คนะคะว่าบียิปซีคลายใจเลือกไพ่ออกมาครบหรือยัง เลือกไพ่ออกมาครบ นะคะ เอาล่ะ วันนี้นะ การเรียงไพ่นะ จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยค่ะ จะไม่ได้เรียงตาม สิบสอง ใบนะคะ แบบท่านอาจารย์พรหมยานนะคะ แต่วันนี้อาจารย์บีมซีคลายใจจะเรียงไพ่ในภพต่างๆค่ะ ทั้ง สิบ ภพนะคะ ซึ่งการเรียงไพ่ตามภพต่างๆ ทั้ง สิบ ภพนี้เนี่ย อาจารย์บีมซีคลายใจได้ศึกษาเรียนรู้มาจากท่านอาจารย์ธนกรสินเกษมค่ะ โอ้โห ไพ่สวยทุกใบเลย ท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามารับชมกันนะ ว่าดวงชะตาเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ เอาละค่ะ นะ สำหรับใบแรกนะคะ ได้ไพ่พิรุณ ไพ่พิรุณนี้นะคะ เป็นใบแรกเลยนะคะ ท่านผู้ชม ไพ่ใบนี้เนี่ยเขาบ่งบอกให้ทราบว่าดวงชะตาของท่านที่เกิดราศี ธนูเนี่ยในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ตัวท่านเองเนี่ยมีในด้านของความอุดมสมบูรณ์มีความมั่งคั่งดีค่ะ หยิบจับสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จนะคะ การติดต่อเจรจาการพูดคุยกับบุคคลต่างๆในวงสังคมเนี่ยก็ได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนอย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวค่ะ ตัวท่านเองสามารถบริหารจัดการในด้านของเงินเงินทองทองเนี่ยได้ดีพอสมควรเลยทีเดียวนะคะนะการบริหารจัดการในด้านต่างๆก็สามารถบริหารจัดการได้ดีด้วยเช่นกันค่ะ นะทำให้สังคมประเทศชาติโลกใบนี้เนี่ยน่าอยู่ขึ้นเยอะเลยนะคะเนื่องจากตัวท่านเองเป็นผู้ที่มีในด้านของความเฉลียวฉลาดความสุขุมพิรภาพมีความเอื้ออาทรนะคะมีการแบ่งปันเห็นไหมคะในมือเนี่ยมีการรองรับเมฆที่มีน้ำฝนด้วยเห็นไหมคะแบ่งปันความชุ่มชื่นความชุ่มชื้นให้กับโลกใบนี้นะคะ ตลอดเดือน สิงหาคมนี้การติดต่อเจรจาการพูดคุยของท่านเนี่ยเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะท่านที่เกิดราศีธนู นะตลอดเดือนสิงหาคมนี้เลยนะการติดต่อเจรจาการพูดคุย communication ในด้านต่างๆมีโอกาสประสบความสำเร็จดีเยี่ยมเลยทีเดียวค่ะ ผู้คนนะคะทั้งในชาติทั้งในสังคมและโลกใบนี้ต่างก็ต้องการเนี่ยมาใกล้ชิดมาเข้าใกล้ตัวท่านด้วยนะคะเพราะว่าอยู่แล้วเป็นยังไงคะอยู่แล้วมีความสุขอยู่แล้วมีความอุดมสมบูรณ์พูดคุยกันก็มีความเข้าอกเข้าใจกันเป็นไปในทิศทางเดียวกันค่ะเห็นไหมคะโอ้โหไพ่สวยงามมากอันนี้เป็นไพ่พระพิรุณนะคะเดี๋ยวเรามารับชมนะใบที่สองเนี่ยจะอยู่ในตำแหน่งของกระดุมพระค่ะซึ่งตำแหน่งกระดุมพระก็คือการเงินการทองนั่นเองนะคะในไพ่เนี่ยบ่งบอกให้ทราบว่าหากตัวท่านที่เกิดราศีธนูมีการพูดคุยมีการติดต่อเจรจาการพูดคุยนะคะ ติดต่อกับสถาบันการเงินติดต่อติดต่อกับธนาคารพูดคุยกันในเรื่องของเงินเงินทองทองเนี่ยมีโอกาสประสบความสำเร็จดีค่ะคำพูดคุยการต่อรองเจรจาเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะการมีในด้านของนิติกรรมการเงินหรือการนำเงินเนี่ยมาสร้าง สถานประกอบการนะคะหรือมาซ่อมแซมบ้านมีโอกาสประสบความสำเร็จค่ะการพูดคุยการติดต่อเจรจาการต่อรองเป็นไปในทิศทางที่ดีและไพ่ใบนี้บ่งบอกให้ทราบนะคะว่า ตัวท่านที่เกิดราศีธนูเนี่ยตลอดเดือนสิงหาคมนี้นะคะในด้านของการปฏิสัมพันธ์ต่างๆ กับ ฝ่ายต่างๆที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องสถาบันการเงินต่างๆเนี่ยการพูดคุยการติดต่อเจรจาประสบความสำเร็จเนี่ยอย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะนะคะการเงินการทองตัวท่านเองก็สามารถควบคุมดูแลนะคะระบบบัญชีรายรับรายจ่ายเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะและก็ในด้านของระบบภาษีก็สามารถควบคุมดูแลและเป็นไปในทิศทางที่ดีด้วยเช่นกันค่ะนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือในด้านของความด่วนตัดสินใจ หรือการใจอ่อนนะคะท่านต้องมีในด้านของการวิเคราะห์พิเคราะห์แล้วก็พิจารณาในเรื่องของระบบบัญชีรายรับรายจ่ายระบบภาษีเนี่ยให้ดีเยี่ยมซะก่อนนะคะ ท่านที่เกิดราศีธนู ต่อมานะคะ โอ้โหท่านผู้ชมคะไพ่ใบนี้อยู่ในตำแหน่งของสหัชชะค่ะซึ่งตรงประเด็นตรงกับตำแหน่งนี้เลยทีเดียวนะคะไพ่นี้คือไพ่เทพพระพุทธ ไพ่ใบนี้บอกว่าตัวท่านที่เกิดราศีธนูเนี่ยนะมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนค่ะจากบุคคลเนี่ยทุกวงการทุกองค์กรนะการพูดคุยการติดต่อเจรจาการประชาสัมพันธ์การปฏิสัมพันธ์ต่างๆนะคะ communication การสื่อสารต่างๆเนี่ยกับบุคคลต่างๆที่อยู่ในวงสังคมนะคะได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวค่ะนะโอ้โหดีเยี่ยมมากเลยไพ่ใบนี้นะคะเป็นไพ่เทพพระพุทธนะคะโอ้โหในไพ่ใบนี้ก็บ่งบอกให้ทราบนะคะว่าดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีธนูเนี่ยไม่มีศัตรูค่ะนะไปไหนก็มีแต่ผู้คนรักใคร่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีกับตัวท่านค่ะโอ้โหไพ่สวยงามมากๆต่อมานะคะ พระโคนนทินะคะพระโคนนทิอยู่ในตำแหน่งของพันธุนะคะท่านผู้ชมบ่งบอกให้ทราบว่าตลอดเดือนสิงหาคมนี้นะคะสำหรับท่านที่ทำธุรกิจ ครอบครัวนะคะทำธุรกิจร่วมกันกับญาติผู้หลักผู้ใหญ่กับคุณแม่กับญาติพี่น้องและเพื่อนสนิทนะ เป็นความโชคดีของท่านและไพ่ใบนี้เขาบ่งบอกให้ทราบว่าตัวท่านเองเนี่ยมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนค่ะได้รับการดูแลเอาอกเอาใจใส่ จากคุณแม่จากเพื่อนสนิทและก็จากญาติพี่น้องอย่างตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยทีเดียวนะคะเรียกว่าการบริหารจัดการการทำธุรกิจครอบครัวเนี่ย ประสบความสำเร็จเป็นไปในทิศทางที่ดีตัวท่านจะรู้สึกสบายไปด้วยเสียด้วยซ้ำไปนะคะเนื่องจากทุกๆคนที่อยู่รอบๆตัวท่านเนี่ยเขาคอยมันเอาอกเอาใจใส่มันดูแลนะคะตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยทีเดียวโอ้โหเป็นความโชคดีของท่านที่เกิดราศีธนูเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวค่ะ ต่อมานะคะไพ่ใบนี้จะอยู่ในตำแหน่งของปุตตะค่ะไพ่ใบนี้นะคะเป็นพระเป็นไพ่พระศิวะนะคะซึ่งความหมายของไพ่พระศิวะเนี่ยมีทั้งด้านดีแล้วก็ด้านร้ายนะคะผสมกันเลยทีเดียวดังนั้นเนี่ยตัวท่านที่เกิดราศีธนูนะในเดือนสิงหาในเดือนสิงหาคมนี้ตัวท่านเองจะต้องมีในด้านของการมีสติให้มากๆค่ะ ท่านต้องมีในด้านของการฝึกการเจริญสติ ตื่นเช้ามาเนี่ยนะอย่าเพิ่งลุกออกมาจากเตียงนอนค่ะนอนนอนลืมตาอยู่บนเตียงก่อนสำนึกรู้คุณในเรื่องของบรรยากาศอากาศดีๆนะคะ ขอบคุณที่นอนนุ่มๆของคุณที่คุณเนี่ยได้พักผ่อนหย่อนใจนอนมานอนหลับมาเนี่ยตลอดทั้งคืนนะคะ และขอบคุณแสงอาทิตย์ที่สาดส่องเข้ามาในบ้านของท่านนะคะเพื่อขับไล่ สิ่งที่เป็นพลังลบพลังร้ายให้ที่เขาคลืบคลานเข้ามาในบ้านของท่านเนี่ยในเวลาค่ำคืนเนี่ยให้สลายหายไปนะคะท่านผู้ชม ขอบคุณเรื่องราวดีๆขอบคุณพลังงานดีๆเอาไว้ค่ะและลุกขึ้นไปอาบน้ำท่านผู้ชมอาบน้ำเสร็จแล้วกลับมาที่ห้องพระปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิในห้องพระนะคะเพื่อเป็นการฝึกจิตฝึกใจของตัวท่านเองเนี่ยให้มีในด้านของจิตใจที่หนักแน่นมั่นคงนะคะ จะสามารถช่วยทำให้ตัวท่านเนี่ยตัดสินใจในเรื่องราวต่างๆในเรื่องราวใหม่ๆเนี่ยได้อย่างถูกต้อง นะเห็นไหมไพ่เนี่ยเขาแนะนำมานะคะไม่ให้วู่วามไม่ให้ใจร้อนแล้วก็ไม่ให้ตัดสินใจอะไรแบบว่าบุ่มบามรวดเร็วจนเกินไปนะคะเป็นดาบสองคนเป็นดาบสองคมท่านผู้ชม นะดังนั้นต้องดูแลให้ดีๆ ต่อมาค่ะโอ้โหไพ่ใบนี้สวยงามมากเลยพระนางสุรัสวดีนะคะ สวยงามมากเลยอยู่ในตำแหน่งของอริไพ่ใบนี้ก็บ่งบอกด้วยว่าตัวท่านที่เกิดราศีธนูตลอดเดือนสิงหาคมนี้นะคะหากท่านไปสอบไปเทสนะคะไปแข่งขันรายการใดๆก็ตามมีโอกาสประสบความสำเร็จในด้านของการแข่งขันนั้นๆค่ะนะโอ้โหและตัวท่านเองก็มีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนนะคะจากผู้หลักผู้ใหญ่โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ที่ ที่เป็นผู้หญิงเห็นไหมคะและในไพ่ใบนี้ก็บ่งบอกให้ทราบว่าตัวท่านที่เกิด ราศีธนูเนี่ยตัวท่านเองนะคะมีในด้านของความละเอียดอ่อนมีในด้านของความเฉลียวฉลาดมีในด้านของไหวพริบที่ดีดังนั้นสิ่งที่เป็นปัญหาและอุปสรรคเนี่ย ตัวท่านจึงสามารถที่จะกระโดดข้ามในด้านของความท้าทายในด้านของปัญหาอุปสรรคเหล่านั้นเนี่ยไปได้เป็นอย่างดีค่ะท่านที่เกิดราศีธนู โอ้โหไพ่สวยงามมากๆเลยทีเดียว ท่านผู้ชมคะต่อมาจะเป็นไพ่พระรามกับนางสีดาไพ่ใบนี้เนี่ยเขาอยู่ในตำแหน่งของปัตตนินะคะโอ้โห ดีใจกับท่านที่เกิดราศีธนูด้วยค่ะ ในเดือนสิงหาคมนี้นะคะเตรียมรับฟังข่าวดี นะสำหรับท่านที่ยังไม่ได้แต่งงานมีเกณฑ์การแต่งงานกันเร็วๆนี้แหละผู้หลักผู้ใหญ่ของท่านให้การผลักดันให้การสนับสนุนนะคะแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยและสำหรับคู่ที่แต่งงานกันไปแล้วเป็นครอบครัว มีบุตรแล้วนะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้มีโอกาสที่ ตัวท่านจะพาคู่ของท่านเนี่ยนะคะไปฮันนีมูนไปดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์ครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่และครั้งที่ห้าเลยทีเดียวนะคะเรียกว่าความรักดีมากๆสำหรับท่านใดที่มีลูกน้องสำหรับท่านใดที่มี partner และหุ้นส่วนเขาก็ให้การผลักดันให้การสนับสนุนตัวท่านอย่างดีเยี่ยมให้ความจงรักภักดีให้ความจริงใจ กับตัวท่านอย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวค่ะท่านที่เกิดราศีธนู โอ้โหไพ่สวยงามมากๆเลยนะคะท่านผู้ชมต่อมาค่ะไพ่ใบนี้นะคะท่านผู้ชมเป็นไพ่เมฆรากรามสูรค่ะเห็นไหมคะ ซึ่งอยู่ในตำแหน่งของมรณะ ไพ่ใบนี้ก็เตือนมานะคะอะไรที่เสียงดังๆนะคะ อะไรที่ อาจจะเป็นแสงนะคะแสงต่างๆแสง วูบวาบวูบวาบนะคะ ที่มากระทบกระเทือนดวงตาของท่านอาจจะหมายถึงการจ้องคอมนานๆก็ได้นะคะ ให้ระมัดระวังดูแลเอาอกเอาใจใส่ในเรื่องของการทำงานหน้าคอมเนี่ยให้มากเป็นพิเศษค่ะท่านที่เกิดราศีธนูนะคะรวมทั้งการที่อยู่ในสถานที่ที่มีเสียงดังมากจนเกินไปนะคะท่านต้องคอยระมัดระวังนะคะในด้านของเสียงในด้านของแสงนะคะจะมีผลต่อสุขภาพของดวงตา และการฟังของท่านค่ะ นะเห็นไหมส่วนเกณฑ์การเดินทางไปยังต่างแดนตัวท่านเองมีเกณฑ์การเดินทางไปยังต่างแดนแบบ ฉับพลันแบบรวดเร็วแบบไม่ได้เตรียมเนื้อเตรียมตัวมาก่อนนะคะเห็นไหมไพ่ เมฆรากรามสูร และในการเดินทางไปยังต่างประเทศในครั้งนี้ตัวท่านเองก็จะต้องมีการเตรียมในเรื่องของเอกสารนะวีซ่าพาสปอร์ตเอกสารต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยให้ดีนะคะให้ดีเป็นพิเศษค่ะ ต่อมาท่านผู้ชมคะอันนี้เทพธิดาแมงป่องค่ะเทพธิดาแมงป่องเนี่ยจะอยู่ในตำแหน่งของ สุภะนะคะ โอ้โห ไพ่ใบนี้เนี่ยบ่งบอกให้ทราบว่าเจ้าที่เจ้าทางนางฟ้าเทวดานะคะที่คอยปกปักรักษาคุ้มครองเนี่ยตัวท่านที่เกิดราศีธนูอยู่เนี่ยเขาคอยปกปักรักษาคุ้มครองนะเป็นอย่างดีเลยทีเดียวคอยปกป้องป้องกันภัยไม่ให้มีภัยเนี่ยเข้ามากล้ำกลายนะคะเขาเรียกว่ามดไม่ให้ไต่ไหลไม่ให้ตอมเลยทีเดียวเลยนะคะเห็นไหมนางฟ้าเทวดาคอยจ้องคอยดูแลคอยปกป้องรักษาและคุ้มครองนะทุกคนที่อยู่อาศัยในเคหสถานนี้เนี่ยอย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวท่านผู้ชมนะคะ สำหรับท่านที่จะไป สอบสัมภาษณ์งานไปสอบ entrance นะคะต้องมีการเตรียมเนื้อเตรียมตัวเนี่ยให้ดีอย่างเข้มข้นเลยทีเดียวค่ะโดยนำตัวเองเนี่ยเข้าไป ใกล้ชิดโค้ชใกล้ชิดครูบาอาจารย์ใกล้ชิดติวเตอร์นะคะจะต้องมีการเตรียมเนื้อเตรียมตัวอย่างเข้มข้นเลยอย่างเข้มข้นเลยทีเดียวเพราะในไพ่สังเกตดูตัวแมงป่องเห็นไหมคะหมายถึงคู่แข่งคู่แข่งของท่านเนี่ยเป็นยังไงเขาก็จดจ้องที่ต้องการเอาชนะท่านอยู่ดังนั้นตัวท่านต้องมีการเตรียมเนื้อเตรียมตัวเนี่ยให้เต็มที่นะคะท่านที่เกิดราศีธนู ต่อมาค่ะโอ้โหหนุมานกับนางเบญจกายนะคะซึ่งอยู่ในตำแหน่งของกัมมะ ไพ่ใบนี้ดีนะสำหรับท่านที่ทำธุรกิจออนไลน์ธุรกิจออฟไลน์หรือธุรกิจใดๆก็ตามนะคะตลอดเดือนสิงหาคมนี้เนี่ยธุรกิจการค้าขายของท่านเนี่ยเป็นไปในทิศทางที่ดีมีเกณฑ์การเจริญเติบโตไปในทิศทางที่ดีค่ะนะคะอาจเกิดมาจาก ตัวท่านที่เกิดราศีธนูเนี่ยมีความรักมีการดูแลเอาอกเอาใจใส่ในผลิตภัณฑ์ใน งานบริการในผลงานต่างๆของท่านอย่างเต็มที่ก็ได้นะคะมีการดูแลอย่างใกล้ชิดอย่างกัดอย่างกัดไม่ปล่อยเลยทีเดียวตลอดเดือนสิงหาคมนี้จึงเป็นเหตุให้ธุรกิจออนไลน์ออฟไลน์หรือธุรกิจใดๆก็ตามที่ตัวท่านที่เกิดราศีธนูเนี่ยกำลังดำเนินการอยู่ มีเกณฑ์การเจริญเติบโตเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะนะเห็นไหมไพ่สดใสสวยงามมากๆ เอาละค่ะอาจารย์เบยิปซีคลายใจก็ได้พยากรณ์ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีธนูจบลงแล้วนะคะเบยิปซีคลายใจ ต้องกราบขอบพระคุณ เพื่อนเพื่อนพี่ๆและลูกค้าทุกๆท่านค่ะโดยเฉพาะชาวเยอรมนีชาวอเมริกาชาวไอซ์แลนด์นอร์เวย์สวีเดนสเปนออสเตรเลียสวิตเซอร์แลนด์ฮ่องกง Korea ลาวกัมพูชาเวียดนามพี่น้องคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยและพี่น้องคนไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลกเข้ามารับชมคลิปดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันครั้งใดก็ไม่เคยลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง และกดติดตามให้กับอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะ ก่อนจากกันอาจารย์เบยิปซีคลายใจขอให้ ทุกๆท่านมีความสุขมั่งคั่งร่ำรวยทั้งยามหลับและยามตื่นและกลับมาพบกับคลิปดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจได้ใหม่ในคลิปถัดไปกราบสวัสดีค่ะ